สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับช่อง SPORTS DAY นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราววอลเลย์บอลกันอีกเช่นเคย เมื่อสาวไทยเอาชนะเวียดนามไปขาดลอย 3-0 เซต ด้วยสกอร์ 25-19 25-17 และ 26-24 โดยในเกมนี้ทีมชาติไทยทำได้ดีกว่าเวียดนาม ทั้งเกมรุกและเกมรับนะคะ แต่เวียดนามในเกมนี้ก็ถือว่าเล่นได้ดีทีเดียว โดยเฉพาะในเซตที่ 3 ที่พวกเขาก็แก้เกมมาดี มีเกมรับที่เหนียวขึ้น นำไทยอยู่ 4-5 คะแนน ทำให้ทีมชาติไทยเล่นลำบากไปเหมือนกัน แต่ในช่วงท้ายเซต เราก็ค่อยๆ แก้เกม และไล่คะแนนขึ้นมาจนสามารถเอาชนะได้ในที่สุดนะคะ สรุปผลการแข่งขันรายการอาเซียนกรังด์ปรีซ์ 2022 ผลปรากฏว่าแชมป์ได้แก่ทีมชาติไทย อันดับ 2 ได้แก่ทีมชาติเวียดนาม อันดับ 3 เป็นของอินโดนีเซีย และอันดับ 4 ได้แก่ทีมชาติฟิลิปปินส์นะคะ นอกจากนี้ยังมีรางวัลผู้เล่นส่วนบุคคล ซึ่งคนที่ได้รับรางวัลหัวเสายอดเยี่ยม ได้แก่ ตรันทิทันทุย จากเวียดนาม และอัชราพรคงยศจากทีมชาติไทย รางวัลบอลเร็วยอดเยี่ยม ได้แก่เงียนที่ตริน จากเวียดนาม และทิชากรบุญเลิศจากไทย รางวัลบีหลังยอดเยี่ยม ได้แก่ เมกาวตี ฮันเกสตรี จากอินโดนีเซีย รางวัลเซตยอดเยี่ยม ได้แก่พรพันธ์เกิดปราดจากไทย รางวัลตัวรับอิสระยอดเยี่ยม ได้แก่ ไคล่าอาเทียนซาจากฟิลิปปินส์ และรางวัลสุดท้ายคือรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยม หรือที่เราเรียกว่า MVP ได้แก่พิมพิชยาก๊กรัมย์จากไทยของเรานั่นเองค่ะ โดยเมื่อการแข่งขันจบลงแฟนๆวอลเลย์บอลชาวเวียดนาม พวกเขาจะมีมุมมองต่อเรื่องนี้อย่างไรบ้างนั้น เราไปรับฟังกันเลยค่ะ ไปกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยนะคะ โดยชาวเวียดนามท่านนี้ก็ได้มากล่าวไว้ว่า ฉันยังหวังว่าสักวันหนึ่งเวียดนามจะเอาชนะไทยได้ ซึ่งฉันรอมาหลายสิบปีแล้ว ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านนี้นะคะ ก็ได้มากล่าวไว้ว่า เจอญี่ปุ่นกับจีน เวียดนามก็ไม่ได้แย่ขนาดนี้ เป็นอะไรมากกับทีมชาติไทย ทำไมทำอะไรพวกเขาไม่ได้ จากตรงนี้ก็มีคนมาเสริมอีกว่า เจอผู้เล่นญี่ปุ่นโต้กลับอย่างดี พอเจอจีนก็กลิ้งไปรับได้ทุกลูก แต่เมื่อเจอไทยก็ทิ้งบอลไปเบาๆให้เขารับสบายๆ ความคิดเห็นต่อมาก็ได้มากล่าวชื่นชมทีมชาติไทยว่า ทีมไทยเล่นได้ดีที่สุด และเป็นเวียดนามเองที่มีข้อผิดพลาดมากเกินไป เช่นเดียวกันกับชาวเวียดนามท่านนี้นะคะ ก็ได้มากล่าวว่า ในเซตที่ 3 ไทยเล่นไม่ดี แต่เวียดนามเองก็มีข้อผิดพลาดมากเกินไป จนนำไปสู่ความพ่ายแพ้ ชาวเวียดนามท่านต่อมานะคะ ก็ได้มากล่าวถึงทีมของพวกเขาว่า ความแตกต่างในระดับของการเล่น และประสบการณ์นั้นชัดเจนมาก และยังอีกนานกว่าจะเอาชนะทีมไทยได้ เราก้าวไปข้างหน้า1ก้าวพวกเขาก้าวไปข้างหน้าอีก 10-20 ก้าวฉันหวังว่าทีมจะฝึกซ้อมและแข่งขันกันมากขึ้น แทนที่จะเข้าร่วมรายการทัวร์นาเมนต์เล็กๆ ไม่กี่รายการตลอดทั้งปี ความคิดเห็นต่อมาก็ได้มากล่าวสั้นๆว่า ลูกสุดท้ายพิสูจน์แล้วว่าทีมไทยแกร่งเกินไป เป็นการเล่นบอลทำลายความมั่นใจของผู้เล่นเวียดนามทั้งหมด ความคิดเห็นต่อมาก็ได้มาตำหนิผู้เล่นของพวกเขาไปว่า ถ้าตัวเซตดี เวียดนามก็คงไปได้ไกลกว่านี้ ฉันเบื่อตำแหน่ง B1 กับมือเซตมาก พวกคุณจงไปฝึกฝนให้แข็งแกร่งกว่านี้ เพราะตอนนี้พวกคุณยังดูอ่อนแอมากเกินไป แต่ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้มาให้กำลังใจว่า การฝึกฝนและการเรียนรู้มันจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น ขอบคุณสำหรับจิตวิญญาณการต่อสู้ของสาวเวียดนาม เช่นเดียวกันกับชาวเวียดนามท่านนี้นะคะ ที่ได้มากล่าวว่า ดูดีแล้วในเซตที่ 3 ฉันหวังว่าจะปรับปรุงในครั้งต่อไป เราชนะไทยได้แน่นอน ความคิดเห็นต่อมานะคะ เวียดนามเพิ่งกลับมาเล่นในระดับนานาชาติในปีนี้ ดังนั้นผลงานจึงออกมาได้ดีเกินคาดแล้ว หวังว่าเราจะปรับปรุงจิตใจในปีต่อๆไปให้ดีขึ้นกว่าเดิม ชาวเวียดนามท่านต่อมานะคะ ก็ได้มากล่าวสั้นๆว่า ฉันเบื่อ นึกว่าจะได้ดูอีกอย่างน้อย1เซต ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านต่อมานะคะ ก็ได้มากล่าวถึงทีมของพวกเขาว่า เห็นทุกคนได้แต่วิจารณ์ แต่ฉันคิดว่าเวียดนามดีกว่าเมื่อก่อนมาก เวียดนามได้ลงทุนในทีม ดังนั้นมันก็โอเคแล้วที่เล่นได้ขนาดนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ก็ได้มากล่าวว่า โดยปกติเมื่อเราลงทุนกับพวกเขามาก เราควรวิพากษ์วิจารณ์พวกเขาได้ แต่สำหรับทีมไทย พวกเขาอยู่ข้างหน้าเรามากกว่า1ทศวรรษแล้ว ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านต่อมานะคะ แมตช์นี้มือเซตผ่านบอลพลาดเยอะมาก ถึงเราจะล้มเหลว แต่ไม่ได้แปลว่าเรายอมแพ้ ฉันขอแสดงความยินดีกับทีมชาติเวียดนาม ที่คว้าอันดับที่2ในรายการอาเซียนกรังด์ปรีซ์ในครั้งนี้ ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้มาพูดถึงแฟนๆของพวกเขาไปว่า แฟนเวียดนามนั้นน่ากลัว อย่ารีบเชื่อคำชมของพวกเขา เพราะวันรุ่งขึ้น พวกเขาเหล่านี้พร้อมที่จะสาปแช่งอย่างโกรธเคือง แต่ฉันเป็นคนมีเหตุผล ฉันรู้ว่าต้องใช้เวลามากถึงจะเก่งได้ และเมื่อระดับของทีมไทยแข็งแกร่งเกินไป จงได้โปรดหยุดสาปแช่งผู้เล่นของพวกเรา ความคิดเห็นต่อมาก็ได้มากล่าวสั้นๆว่า ในเซตที่ 3 พวกเราขึ้นนำ แต่กำลังใจของเรายังไม่ดีขึ้น เซตนี้ทันทุยห่วยแตกมาก แต่จากตรงนี้ก็ได้มีคนมาตอบกลับความคิดเห็นนี้ไปว่า เราก็ต้องยอมรับด้วยว่าไทยชนะมาหลายทัวร์นาเมนต์แล้ว เลเวลของพวกเขาจึงสูงขึ้น ดังนั้นวิธีการเคลื่อนตัวระหว่างนักกีฬาจึงสมเหตุสมผลมาก และวิธีการเลือกกระโดด และตีบอลก็ถือว่าเป็นมาตรฐานเช่นกัน พวกเขามีตัวเลือกเยอะ หรือคุณลองตรวจสอบเทปการแข่งขันกับทีมที่แข็งแกร่ง เช่น ไทย จีน และญี่ปุ่น เพื่อดูว่านักกีฬาของพวกเขาเคลื่อนไหว วิ่ง และเลือกตำแหน่งอย่างไร แล้วพวกเขาสนับสนุนกันอย่างไร กระโดดและตีลูกบอลอย่างไร แม้แต่สถานการณ์ที่พวกเขาต้องแก้ไข พวกเขาทำกันอย่างไร ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้มากล่าวถึงสมาคมของพวกเขาไว้ว่า หากสมาคมของเวียดนามปฏิเสธที่จะลงทุน พวกเขาจะชนะได้อย่างไร พรสวรรค์ของเวียดนามไม่ได้ขาดหายไป แต่เป็นเพราะพวกเราไม่ยอมที่จะลงทุนให้มากกว่านี้ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เมื่อคุณเจอทีมที่แข็งแกร่ง คุณจะรู้ว่าทันทุยสำคัญต่อทีมแค่ไหน ถึงจะไม่ชนะ แต่สาวๆก็ทำเต็มที่แล้ว เสียดายในเซตที่ 3 นิดหน่อย แต่สุดท้ายก็ยังอัพอันดับจากที่ 4 มาที่ 2 ได้ ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้มากล่าวว่า กี่ครั้งแล้วที่แพ้ตอนจบเซต เพราะบอลแรกไม่ดี แต่ไม่เป็นไร แฟนๆอย่างเราก็ชินแล้ว ก็มีความสุขในแบบนี้ เวียดนามไม่มีความพ่ายแพ้ และจุดอ่อนที่เป็นเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป ความคิดเห็นต่อมาก็ได้มากล่าวอย่างมั่นใจว่า ไทยก็เริ่มกลัวเวียดนามทีละน้อย ถ้าเราเจอกันบ่อยขึ้น เราสามารถชนะได้อย่างแน่นอน ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านต่อมานะคะ ทันทุยควรเลิกกระโดดเพื่อเสิร์ฟบอล เมื่อนักกีฬาของเรายืนรับบอล บอลจะรองรับได้ยาก ทำไมเราไม่ฝึกให้เหมือนกับเกาหลี เธอมีความสูงแต่ก็ดูน่าเบื่อ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เวียดนามต้องไปทัวร์นาเมนต์เยอะๆ มีเวลาซ้อมด้วยกันเยอะๆเพื่อพัฒนา นั่นเป็นสิ่งที่ดี แต่เมื่อมองมาที่เวียดนามแล้ว พวกเรายังคงจดจ่ออยู่กับการต่อสู้กับอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์มากกว่า ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านต่อมานะคะ การเล่นแบบวันนี้ถือว่ามีพัฒนาการที่ชัดเจน เมื่อเทียบกับซีเกมที่แล้ว ในตำแหน่ง B1 พัฒนาขึ้น การป้องกันดีขึ้น เทคนิคส่วนตัวไม่ได้ด้อยไปกว่าไทย แต่แท็กติกไม่เท่ากัน บวกจิตวิทยา และประสบการณ์ระดับนานาชาติเพียงเล็กน้อย ความคิดเห็นต่อมาก็ได้มาพูดถึงผู้เล่นของไทยว่า ไทยขาดชัชชุอรและทัดดาว จึงยังไม่ใช่ชุดที่ดีที่สุด การดูพวกเขาต่อสู้ในศึกครั้งนี้ ยังไม่สับสนเหมือนการดูพวกเขาเล่นใน VNL ความรู้สึกเหมือนไทยยังเล่นไม่เต็มที่ ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านต่อมา ซึ่งเป็นความคิดเห็นสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้มากล่าวว่า ถึงไทยจะไม่ใช่ทีมที่แข็งแกร่งที่สุด แต่ก็ยังมีผู้เล่นที่คุณภาพสูง พวกเขาสามารถเล่นในต่างประเทศได้ ทีมของพวกเขามีเงื่อนไขในการฝึกซ้อม แถมยังรั้งอันดับที่ 8 ของการแข่งขัน VNL โดยแมตช์นี้ทีมไทยยังได้เล่นในสนามที่บ้านของพวกเขา เวียดนามจะกดดันมากขึ้นเมื่อได้ยินเสียงเชียร์ ยังไงก็ยินดีกับทีมในความสำเร็จครั้งนี้ และหวังว่าทีมจะมีการพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับความคิดเห็นของชาวเวียดนาม เมื่อพวกเขาต้องพ่ายแพ้ทีมชาติไทยไปอีกครั้ง ส่วนใหญ่ก็ออกมาตัดพ้อนะคะที่ไม่สามารถเอาชนะทีมไทยได้สักที และที่ไม่พูดถึงเลยก็คือ ในเกมนี้ก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นกับผู้เล่นของไทย ซึ่งก็คือวิภาวีสีทอง หรือน้องมดดอยนะคะ วันนี้น้องเล่นได้ดีมาก แต่น้องเกิดอุบัติเหตุขณะที่ขึ้นบล็อก ตอนลงเท้าน่าจะไปโดนผู้เล่นเวียดนามที่ข้ามแดนมาฝั่งไทย ทำให้น้องไปเหยียบและข้อเท้าน่าจะพลิก ก็หวังว่าน้องจะไม่เป็นอะไรมาก และขอให้น้องมดดอยของเราหายไวๆด้วยนะคะ ซึ่งหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ